สวัสดีครับ
ก็แต่งตัว
The Huntman
กันสักพักนะครับ ตอนนี้เก้า เก้าโมงเช้าครับ มาสู้แดดอีกแล้ว
ใส่เสื้อในก่อนนะฮะ
<laughs> ไม่กลัวดำกันอีกแล้ว อยู่ที่ไหนครับวันนี้
วันนี้เราอยู่ที่ชายหาดบางแสนครับผม นี่ภารกิจของเราก็คือ
ผมหิวข้าวเนี่ย
กินก่อนไหม
ยัง
ยังไม่กิน
เห็นพี่เอบอกว่าที่นี่มีทีเด็ดก็คือไก่เหลือง
ไก่เหลืองไก่เหลียง
ไก่เหลียง แต่ว่าไม่มีเงิน
ไม้ละ ไม้ละหกสิบบาททำได้ไหม
คิดว่าน่าจะได้นะ
เออผมว่าสามคนเนี่ย คนละยี่สิบได้ไก่เหลือง หนึ่งไม้
เอา รอดูกันครับ เราภารกิจเหมือนเดิม
อ่า
ไม่ใช้เงินตัวเองครับวันนี้เดี๋ยว ไปหาสมบัติที่ชายหาดบางแสนแล้วก็ ดูกันครับว่าจะได้อะไรบ้าง
ดูว่า จะบรรลุภารกิจหรือเปล่า
ไก่เหลือง
จะได้กินไก่เหลืองจะได้กินกุ้งมังกร
อ้าวไม่แน่นะ ไปครับเตรียมเครื่องมือสักแป๊บนึง ขายดีๆนะครับ น่าจะเป็นของมีค่า ดูกัน นี่ไง ห้าบาท ได้ตังค์กินไก่เหลืองแล้วครับ ห้าบาท น่าจะมีของครับ ตรงนี้ ถึงละ ไหนวะ อ่ะ อ๋อนี่ไง ห้าบาทครับ ได้ห้าบาทแล้ว เยอะแล้วเนี่ยวันนี้ ชายหาดบางแสนก็ยังน่าเที่ยวครับตอนนี้เปิดหาดแล้วคนมาเที่ยวกันค่อนข้างเยอะครับ นี่ให้ดูบรรยากาศ สวยเหมือนเดิมครับ มาเที่ยวกันเยอะๆนะครับสนับสนุนการท่องเที่ยวกันหน่อย เหมือนพี่เอจะได้ของมีค่านะครับ อะไรเอ่ย
สิบบาท
สิบบาท เฮ้ยสู้ผมไม่ได้นะ ผมได้ยี่สิบแล้ว
เหรอ นี่เหรียญ ไม่ใช่เหรียญสิบบาททั่วไปนะแต่ว่าสึกเยอะแล้ว
เหรียญอะไรอ่ะ
อะไรละรัชรัชมังอะไรไม่รู้
อ๋อ เหรียญพิเศษ
สี่อะไรเออ
สวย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  ฝาเยอะ พี่
ถ้าเจอก็เจอเลยครับป๊อกป๊อกป๊อกไปเลย
เอา ว่ากันไปครับ
สู้ๆครับ
<laughs> ได้กินไหมเนี่ยไก่เหลือง
แต่ก็เนี่ยสิบบาท
<laughs>
รู้สึกค่า ไอ ดี น่าลองขุดดูนะ ขึ้นมาแล้วครับ เอ้าเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้หาย เอาแล้วครับ สร้อยข้อมือ หลุดขาดออกจากกันมา อือไปกินกุ้งมังกรนะครับ
จะได้ของครับ ไปดูกัน อะไรพี่
เนี่ย
หลุมนี้
เนี่ย
เฮ้ย เย็ดเค
เหี้ย
ไอ้เหี้ย
สร้อยข้อมือ
สร้อยข้อมือหรือเปล่าครับ
เนี่ยมีขาดรอยขาด
เฮ้ยมันขาดนี่หว่า
เออ
โอ้ยบล็อกแล้ว ไม่กินแล้วไก่เหลืองกินกุ้งมังกรได้ไหมเนี่ย เย็ดเคหลุมไหน โอ้โห เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วครับ
นี่เลยครับ
อะไรนะ
ครับ
อันนี้อะไรหนอกเหรอ
ออกออก
หนอกแผงฤทธิ์ครับผม ว้า เปิดหน้ากากหน่อยโชว์หน่อยเออ
อ๋อ นี่
โอ้โหอิจฉาว่ะ เลี้ยงผมด้วยนะวันเนี้ย
จัดไป ไงอายุไปไหนอายุเนี่ย
อยู่ไหนวะเนี่ยนู่นนู่นอยู่นู่นครับ
ไปเดี๋ยวใครไปเดี๋ยวใครไปอวดเนาะ
เราก็ เดี๋ยวเดี๋ยว
เพิ่งเริ่มต้นเองอ่ะไวมากเออ
เพิ่งเริ่มต้นเพิ่งเริ่มต้นผมไม่ยอมครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวไปหากันต่อครับ
ต่อได้ต่อได้
วิ่งเช้าอ่ะ โอ้โห คานี่สายปิ้งเลยไหม
ออกแบบปอยข้ามไม่ได้เลยเนี่ยไว้ใจไม่ได้เลยเออ
ต้องขุด
ต้องขุด
เอาวางกันไปครับ ได้ ได้ของอีกแล้วครับนี่ พระ ของกูแหวนอีกแล้วมั้งเนี่ย นี่ครับ หลุดมาทั้งเส้นเลยอ่ะ เออ
เออ เพราะอะไรพี่เขารวยเปล่า
มีผู้ชมมาด้วย
ฮะ
หลวงปู่ หลวงหลวงปู่ทิม
อยุธยาป่ะ
หลวงปู่ทิมครับ ได้ของได้ของ อ่าก็ดีใจเลย อ่าดู นี่ฮะหลวงปู่ทิมป่ะ คอเอียงๆ
เออเออหลวงปู่ทิม
อ้าวหลวงปู่ทิมด้วย
อยุธยาป่ะพี่
มี มีมาร์คมีอะไรด้วย
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ใช่ป่ะ
สร้อยอะไร
วัดวัดอะไรดูพี่ดูข้างหลังเลยวัดอยุธยาป่ะ
มองไม่เห็น
เดี๋ยวเลยผมมาจากอยุธยาผมก็เต็มมี
อ่า
เออ
ไม่ธรรมดา
แต้มแรก
เดินหามาชั่วโมงกว่าโซนเนี้ย เพิ่งจะได้ครับหากันต่อ พี่เอนั่งยองๆครับกวักมือเรียก เหมือนจะให้ไปดูอะไรสักอย่าง อะไรพี่ เฮ้ย
ไอ้เหี้ยวิบวับ <laughs> แหวนดิ
อะไรวะ ทองวะเนี่ย
ไม่รู้แท้หรือเปล่าต้องไปดูอีกทีนึงอ่ะ
โอ้ยทำไมวันนี้ ดวงดีขนาดนี้วะเนี่ย
เหี้ย นี่ เฮ้ยไอ้เหี้ย
เยี่ยอิจฉา
ไม่รู้ว่ายังไงนะเดี๋ยวต้องไปเช็คอีกทีนึง
เดี๋ยวไปเช็คอีกทีครับ โอ้ เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วสองแล้วนี่มาสองแล้ว
สองแล้วนะสองแต้มแล้วนะ
เดี๋ยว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 ก่อนเอ้ยหนอกนิด เอาเรื่องนะเนี่ย
สีสันได้นะสีสันได้นะ
อืม
ดูก่อน
เอาเอาเอาเราก็หากันต่อครับผมได้ยี่สิบห้าบาทแล้วครับ
เหรอ
ดีใจมาก
อ่าพยายามต่อ
<laughs> โอเค ปิดคลิปปิดคลิปพี่เอ
ครับผม
แนะนำหน่อยวันนี้ได้อะไรกันไปบ้างครับ
ในภารกิจเอาอันดับแรกก่อน ไก่เหลืองฆ่าไก่เหลือง
ไก่เหลืองได้กินแน่
ได้แน่นอนเพราะว่า
อ่าผมดูละ
เหรียญเราน่าจะได้ถึงสองไม้เลยด้วยซ้ำ
อาจจะได้ล็อบสเตอร์ด้วยนะวันนี้
<laughs> ใช่
<laughs> โอเค
เอาของผมเลยนะ
เอาครับ โอ้ยมีปิดด้วยมีปิดด้วย
ไอ้พวกเหรียญนี่เราไม่นับนะ
อ่า
เราเอาของเราของนี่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 
แหวน เช็คก่อนครับ
เช็คก่อนนะสีมันแปลกๆเออสี
สีแปลกๆอาจจะเป็น สิบสี่เค ก็ได้
ผมก็ไม่รู้ว่าอะไรลองเดี๋ยวลองไปดู
<laughs>
เมื่อกี้มีคนมาขอซื้อด้วยไม่ขายไม่ขาย
ไม่ปล่อย <laughs> มาอะไรอยู่ในมือครับ เก็บซ่อนอะไรไว้ครับ
นี่ครับ
ทำทำทำเฮ้ย
นี่ครับ
มันน่าจะเป็นสร้อยข้อมืออ่ะ
จะกินอะไร lobster ไหม
พอไหมพอล็อบสเตอร์ไหม
โอ้โหจะเอากี่โลเนี่ย
โอ้โหนี่มันสร้อยนิ้วหรือสร้อยข้อมือหรือมันขาดหรือยังไง
ไม่รู้สร้อยเด็กหรืออะไรยังไงมันทำไมเล็กจัง แต่มันตะขอมันขาดนะฮะก็เลย
อย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรครับภาษาศัพท์นักล่า
เขาเรียกว่า ป๊อก
ป๊อกป๊อกป๊อก
ป๊อกป๊อกป๊อก
เยี่ยมเลยครับ เงินล่ะเงินล่ะได้ความไปกี่เหรียญเลยวันนี้
เงิน สิบ
ยี่สามสิบสามสิบสี่บาทอะ
โอ้โห
แล้วก็อะไรเขาเรียกอะไรจิวเหรอจิวระเบิด
จิ้วจิ้วใส่หูระเบิดหู
จริงอ่ะ
อืม
โอ้มันใหญ่ขนาดนี้
แต่ของของพี่อยู่ใหญ่กว่า
พี่ยุก็ได้เนี่ยอ่ะพี่ยุ
วันนี้ มาแค่นี้สงสัยจะกินแค่ไม้เดียว
วันนี้วันนี้เรียกว่าอะไรไม่ไม่ใช่ถิ่น
ไม่ใช่ถิ่นครับ
เออไม่ใช่เจ้าถิ่นไม่ใช่เจ้าถิ่นไม่ใช่เจ้าถิ่น
อ่า ทีมเยือนทีมเยือน
มองแนวไม่ออก
อืมงงมาถึงงง เดิน
นี่ของผม
ไม่รู้จะเดินล่องไหน
ของผมบ้างของผมพี่เอถือกล้องหน่อย นี่
นี่ครับ
หลวงปู่ทิมครับ
โอ้โห
มาทั้งเส้นเลย ดีใจ ก็ได้เหรียญจำนวนหนึ่งครับยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบห้าสิบห้าบาทด้วยได้หลายไม้อยู่
โอ้ยนี่เขาได้เหรียญมากกว่าใครเลยเนี่ย
<laughs> อันนี้ใช้งานไม่ได้ครับเอามาทิ้งนี่เหมือนเดิมครับถ้าเจอก็เก็บไปทิ้งครับรักษาธรรมชาติ
โอ้ รออีกรออีก
ทิ้ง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 ให้ทิ้งให้ดูเลยว่า
ทิ้งเลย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 
เก็บมาทิ้งจริงครับ
เพื่อความปลอดภัย
เพื่อความปลอดภัยโอเคไปหาไก่เหลืองกินกันดีกว่าครับ
เอา
พาไปกินไก่เหลืองคนละไม้สองไม้ ไปไป
สวัสดีครับ
ไหนไก่เหลืองที่ไหนพี่ แนะนำร้านไหนเด็ด หรือเด็ดทุกร้าน
ร้านจริงๆก็เด็ดทุกร้านนะ
ต่อคิวกันครับ พี่ยุอยู่ห่างๆก็ได้
หิวหิวเหรอ
หิว
จะเป็นลมแล้วครับ
<laughs> ขายยังไงครับป้า มียังไงบ้างอย่างนู้นนะครับ อันนี้มันเยอะเยอะไป อ๋อ
เด็กกินไม้เล็กดีกว่า
ไม้ใหญ่มันเยอะไปอ่ะ อุ้ยขายไม่แพงนะเนี่ย
ผมกินเผื่อเย็นเลยครับ อาจจะมีไป ต่อไม่แน่ เพิ่มพลังไว้ก่อน
ตุนตุนนี่ก่อน
ตุนตุนไว้ก่อน
ผมไม่ไปไหนแล้วผมจะกลับบ้านนอนแล้ว <laughs> ไม่ไหว เดี๋ยวผมเลือกก่อน ผมเอาไม้นี้ก็พอ พี่
พี่อะ
พี่เอาไหนพี่ นี่ครับไก่เหลืองเสน่ห์ของบางแสนครับผม
เข้ากันหน้าเลยครับ
<laughs> อันเบลิ่มเลย
เอานี้ด้วยแล้วกัน เอาอันนี้อ่ะ
ที่
เอาชน กินก่อนเลยนะครับป้า ผมจะจ่ายทีหลัง
ย่างก่อนไหม
ฮะ
อุ่นก่อนไหม
อุ่นอุ่นอุ่นก่อนดีกว่าเอา
ป้าจำไม้ด้วยนะครับ
มาแล้วครับไก่เหลืองได้กันมาแล้วผลไม้
ร้อนๆเลย
ร้อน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 หิวแล้วครับเดี๋ยว ต้องกินข้าวกินปลาก่อนแล้วก็แยกย้าย
ครับผม
ก็ได้กินสมความตั้งใจครับไก่เหลืองบางแสน สำหรับวันนี้ก็ เดี๋ยวกินข้าวกันก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย